สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคือกล่องใส่รองเท้า อันนี้คือกล่องข้างนอกเขาอยู่นะ ผมสั่งมา สิบ ชิ้นเขาแถมให้ สอง ชิ้นรุ่นนี้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในกล่องนี่แหละ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ที่ต้องสั่งซื้อกล่องรองเท้ามาเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ไปดูว่ารองเท้าหน้าบ้านเนี่ยมันมันเป็นยังไงตอนนี้นะ คือมันอยู่ละเกะละกะยังไง คืออยากจะจัดระเบียบรองเท้าให้มันดูแบบเป็นระเบียบหน่อย บางทีมันแบบโดนฝุ่นโดนละอองฝนโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เสื่อมเร็วกว่าเวลาปกตินะครับ ซึ่งเสียดายมากบางทีรองเท้ายังไม่ได้ใช้เลย ให้ไปดูก่อนนะ มันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแกะอันนี้ให้ดูกันนะครับ อันนี้คือโซนที่วางรองเท้าหน้าบ้านปัจจุบันนะครับ เห็นปะชั้นที่ใช้วางปัจจุบันมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะมันโอเพนเลยอะมีแต่ฝุ่นมีแมลงมีอะไรสามารถเข้าไปได้นะครับเนี่ยแล้วบางทีรองเท้ามันวางทับกันอย่างเงี้ยนะครับรองเท้าแม่บ้านเสียหมดเลยนะครับ มันแบบ เห็นไหมมันไม่มีที่เก็บอะเนี่ยฝุ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปเอาไปทำความสะอาดแล้วก็มาใส่ใหม่เนาะอันนี้ขนาดมีประมาณสี่ชั้นนะมันยังไม่พอเลยข้างล่างนี้เองนะเดี๋ยวเราจะมาจัดโซนใหม่นะครับด้วยกล่องใส่รองเท้าให้มันดูแบบดีหน่อยนะครับหน้าบ้านมันก็เหมือนหน้าตาเราอะไรให้มันดูดีหน่อยมันจะได้หน้าเข้าหน้าอยู่อะไรเงี้ยนะครับอ่ะมาถึงกล่องใส่รองเท้านี่แล้วเดี๋ยวผมจะแกะเอากล่องด้านในออกก่อนนะครับอันนี้เป็นกล่องพัสดุที่เขาป้องกันการกระแทกมานะครับอ่ะ ภายในกล่องนี้มันก็จะมีกล่อง เล็กๆอีกสี่กล่องนะครับเห็นไหม เนี่ยคือสี่กล่องนะครับเดี๋ยวออกมาข้างนอกให้หมดเลยดีกว่า พอออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นสี่กล่องอย่างนี้แต่ละกล่องของกล่องนี้นะมันสามารถประกอบได้สามชั้นอันนี้คือยังไม่ประกอบไงยังแยกชิ้นส่วนอยู่มันก็จะสามารถอยู่ในกล่องขนาดเล็กนี้ได้อันนี้คือกล่องใส่รองเท้า Super Lock มันมีอยู่สามชั้นแต่ละกล่องเนี่ยเขาจะให้ชิ้นไหนมาบ้างเขาจะดูนี่อย่างอันนี้หนึ่งชิ้นนะอันนี้หกชิ้นอย่างเงี้ยครับเขาจะบอกนอกกล่องอยู่แล้วเวลาประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่มันเหมือนคู่มือการใช้งานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวิธีประกอบมีอะไรบ้างนะครับด้านข้างนี่ก็จะเป็น Shoe Box นี่อันนี้ก็คือขนาดไซส์ของกล่องเนี่ยเวลาประกอบแล้วสูงอะไรขนาดไหนเดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ให้ดูหนึ่งกล่องเป็นตัวอย่างว่าเออมันมีอะไรบ้างข้างในนี้นะ หลังจากแกะกล่องเล็กออกมาแล้วนะครับก็จะเจออุปกรณ์ทั้งหมดประมาณนี้นะครับอยู่ในกล่องอันนี้คืออันดับแรกคือฐานของมันที่เราเอาไว้ใส่ด้านล่างสุดเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เอาสวมเข้าไปตอนตอนท้ายสุดเพราะมันจะอยู่ด้านล่างมีสี่อันนะครับต่อมาคืออันนี้ฝาด้านหน้ามันมีสามชั้นเนาะก็จะมีสามฝา อันนี้ฝาด้านหลังเหมือนกันมีสามชั้นก็มีฝาด้านหลังสามอันนะครับส่วนอันนี้เป็นฝาข้างนะครับเป็นฝาด้านข้างเขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้อันนี้จะมีหกอันเพราะว่ามันซ้ายขวาเนาะหกอันนะครับส่วนอันนี้จะเป็นฝาบนสุดจะมีอันเดียวนะครับมีสามคอนโดอันบนสุดจะเป็นฝาปิด อันนี้จะเป็นของชั้นแต่ละชั้นมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นี่อ่าหนึ่งกล่องเล็กจะมีประมาณนี้นะครับเรามาประกอบกันง่ายๆนะ วิธีประกอบนะครับเราจะประกอบกล่องบนสุดก่อนก็ได้หรือว่าล่างสุดก่อนก็ได้นะอ่ะฝาด้านข้างเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีที่ล็อกอยู่อยู่ประมาณสี่จุดแต่ละข้างนะแล้วเขาก็จะมีลูกศรบอกไว้ชัดเจนว่าอันเนี้ยเอาลงเอาลงข้างล่างอย่างนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะเราก็เอาที่มันมีลูกศรเนี่ยลงด้านล่างอันนี้สมมุติว่าผมเอามาด้านข้างมาหนึ่ง หนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่แล้วผมก็เอา นี่ ตัวต่อมันอย่างนี้นะครับด้านที่มันเป็นอันนี้นะครับ มันจะมีตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ยกันเนี่ยนะครับอันนี้จะเอาไว้ด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นส่วนด้านหน้านะครับ นี้ผมจะเอาด้านข้างมานะครับแล้วก็มาเสียบตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดลงเนี่ยแค่นี้มันก็อยู่แล้วนะครับเห็นไหม ล็อกมันจะล็อกของมันเองเลยนะครับมันจะล็อกด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านนี้เราก็เอาที่มันมีลูกศรเนี่ย อย่างนี้นะฮะส่วนอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็จะเอาแผ่นด้านหลังมาหนึ่งแผ่นนะครับสามารถคือมันมีร่องให้ให้ให้เสียบอยู่แล้วนะครับเราแค่เอาให้มันตรงร่องนะเราก็เล็งๆให้มันตรงร่อง นะครับแล้วก็เอามือตบๆอย่างเงี้ยเห็นปะอันนี้คือด้านหลังเรียบร้อยละ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ สามด้านละอันนี้ฝาด้านหน้ามันจะมีที่จับอยู่นะครับตัวที่มันมีปุ่มเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับมันจะมีร่องตรงนี้นะครับมันจะยาวมาถึงแค่นี้มันจะสุดให้เราเอาหมุดตรงนี้นะครับใส่ไว้ตรงนี้เลย นี่อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับนี่ เวลาเขา เปิดออกมาแล้วเขาจะรูดอยู่แล้วประมาณนี้อย่างนี้นะครับแล้วเวลาเราจะปิดเราก็เอาลงอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็ปิดละ เวลาเปิดก็เปิดอย่างนี้แล้วก็ดันมาอย่างนี้ถ้าเราอยากให้มันค้างไว้นะแต่ปกติเราก็เปิดแล้วก็ เอาออกเราก็ปิดอย่างนี้เหมือนเดิมเนาะตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว สำหรับว่า ทำให้มันล็อกอยู่อย่างนี้นะครับอ่า กล่องแรกนี้ถ้าเราจะเอาเป็นกล่องบนสุดเราจะต้องใส่ฝาแค่เอากดลงอย่างนี้ เนาะให้มันให้มันตรงล็อกนะครับตรงล็อกตรงเขี้ยวของเขาเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่ อืม ทีนี้ผมก็จะได้หนึ่งกล่องแล้วครับอันนี้เป็นกล่องด้านบนสุดแต่ถ้าหากว่าเรายังไม่อยากจะใส่กล่องด้านบนสุดนะครับฝาเนี่ยเราจะปิดสุดท้ายแล้วก็ เอาฝาเนี่ยออกมาก่อน เนาะ อ่าฝาออกมาก่อนนะ ตัวหมุดของเขาเนี่ยผมใช้แค่มือกดก็ออกแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต่อให้มันครบสามชั้นก่อนแล้วค่อยปิดฝาบนสุดก็ได้นะครับแล้วก็เอาอันนี้มาต่อนะครับอันที่สองเนี่ย ครับแล้วเราก็ ประกอบด้านข้างเหมือนอันแรกที่เราทำเลยเนาะเอาด้านลูกศรลงแล้วเราก็กดลงอย่างนี้ ใส่ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ หลังจากทำครบสามชั้นนะครับด้านบนผมก็จะปิดฝามันไว้แบบนี้เนาะ อ่า ส่วนด้านล่างนี้นะครับฐานเนี่ยเราจะเอา ตัวนี้นะครับที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆรูปทรงของมันเนี่ยให้เราสามารถเอาใส่ได้นะครับง่ายๆอย่างนี้ นะครับมันก็จะอยู่เลยเพราะว่าตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ให้ดูนะ นี่อันนี้นะครับเราก็เอ๊ะมันโค้งมนอย่างนี้เราก็เอาใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้นะครับตัวนี้มันจะล็อกอยู่นะครับนี่คือใส่ง่ายมากมันไม่ได้ออกง่ายครับดึงไม่ออกนะครับจนกว่าเราจะกดตัวเนี้ยแล้วก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยอันนี้คือฐานล่างสุดนะครับเราก็ใส่ให้ครบ สี่อันนะ ก็ใส่เข้าไป จบแล้วนะหมดละอ่า เรียบร้อยประกอบใช้เวลาไม่นานเลย <laughs> นะครับอันนี้คือหนึ่งคอนโดนะครับมีสามกล่องขนาดก็มันจะมีอยู่ข้างกล่องนะผมจำไม่ได้นี่ด้านข้างก็จะเป็นนี้กว้างอยู่นะเขาบอกว่าใส่รองเท้าผ้าใบใส่รองเท้าได้หมดอ่ะผมว่ากล่องหนึ่งเนี่ยอาจจะใส่รองเท้าลูกสาวคนโตอาจจะใส่ได้ถึงสองอันรองเท้าผ้าใบสองอันรองเท้านักเรียนอะไรเงี้ยหนึ่งกล่องใหญ่มันจะมีบล็อกเนี่ยสิบสองอันนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้หมดแล้วก็เอาไปจัดให้ดูว่าเออลักษณะมันจะเป็นยังไงนะ อ่ะหลังจากจัดเสร็จก็จะดูเป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยนะครับอย่างนี้เลยอันนี้หลังจากคัดรองเท้าเสียออกมันก็จะมีพื้นที่อยู่เยอะเลยนะเหลืออยู่เยอะเลยนะแล้วก็สามารถใส่เพิ่มได้อีกนะครับหลังจากเอามาจัดในนี่เสร็จแล้วเนี่ยผมว่ารองเท้าเนี่ยเป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยอะดู <laughs> ดูหน้าบ้านหน้ามองขึ้นตั้งเยอะครับจากที่มันระเกะระกะอยู่อย่างเงี้ยมันก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาจะใช้มันก็สามารถเปิดได้ง่ายเนาะจะเอาคู่ไหนก็ยกขึ้นมาแล้วก็ดันไว้อย่างเงี้ยตัวฝาเปิดเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ยังไงมาครับ เนี่ย ง่ายมากเลยปิด พลาสติกเขาจะเป็นพลาสติกใสนะสามารถมองเห็นรองเท้าทุกคู่ที่อยู่ข้างในเลยช่องไหนที่มันว่างที่มันเหลือเยอะแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งสองคู่เลยก็ได้นะป้องกันแมลงแล้วก็ฝุ่นแล้วก็ละอองน้ำนะครับผมว่ามีสักคนแหละที่สงสัยว่าอ้าวแล้วมันแข็งแรงไหมไอ้กล่องเนี่ยที่ใส่รองเท้าเนี่ยอย่าลืมนะว่าผมหนักเจ็ดสิบกิโลนะครับเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบเอ็ดกิโลนี่แหละฮะอ่ะ นี่นะ อ่า นี่นะครับ ยกขาขึ้นเลยนะ เนี่ยนะครับที่จริงอ่ะมันสามารถวางซ้อนแบบสี่ สาม สองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราจะจัดนะครับแต่ว่าฝาด้านบนเนี่ยมันก็จะเอาไว้เก็บเป็นสแปร์ได้เนาะเนี่ยสาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยเรียงกันก็ได้นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับรีวิวอุปกรณ์นะครับใส่รองเท้าหรือว่ากล่องเก็บรองเท้าเนี่ยรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น ห้าหกหกศูนย์ นะมันจะมีเซตของมันอยู่นะครับมันจะมีรหัสของมันอยู่รุ่นนี้ ห้าหกหกศูนย์ กล่องใส่รองเท้าหรือว่า shoe box นะราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับแล้วก็มันจะมีช่วงโปรช่วงอะไรต้องไปดูใน LAZADA Shopee ช่องทางการจำหน่ายของ Super Lock เขานี่แข็งแรงทนทานมากนะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับรีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านภายในครัวยังมีเหมือนเดิมมาเรื่อยๆเลยแหละนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ